I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คุณอยู่กับ GTR กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำ อะไรไม่รู้นะครับ แต่ที่เรารู้มันจะเป็นภาพอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เป็นพวกตีลังกาอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนกันทำครับ แต่แรกครูก็ ต้องเข้าไปที่ Play Store เลยครับ ผมว่าถ้าเข้า Play Store มันก็ จะดีนะครับ นี่ครับโปรแกรม ที่เราจะใช้กันนะครับ มันก็คืออันนี้เลยครับ มีใน Play Store นะครับ ถ้าผู้ชมก็ดูชื่อกันเลยครับ ว่าชื่อมันมีตัวอะไรบ้างถ้าผู้ชมก็เขียนใน Play Store เลยครับ นะวิธีการทำก็ทำง่ายๆครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ อันที่สอง แล้วก็อันที่สามครับ แล้วก็ คุณก็จะเลือกอันไหนก็ได้ครับ ที่คุณเอารูปภาพไว้เนี่ย รูปภาพมันต้องใช้พวกนี้เท่านั้นนะครับ นี่ครับ ที่มันเป็นพวกนี้ ผมก็จะใช้สกินผมแล้วกันครับ นี่ครับ คุณใช้เสร็จปุ๊บ คุณก็กดอันแรกเลยครับ คุณกดเข้าไปมันก็จะเป็น รูปอย่างนี้นะครับ ให้เราตกแต่งตามสบายเลยครับ แต่ให้คุณกด มุมขวาด้านนี้เลยครับ คุณกดย้ำๆ2ทีครับ ด้านที่เป็นลูกศรจุดๆนะครับ แต่ถ้าผู้ชมจะไม่เห็นกันนะครับ คุณกดย้ำๆตรงนี้2ทีครับ1 2ครับ แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ และให้กดอันที่3ครับ เพื่อหยุดการหมุนให้เราตกแต่ง ผมก็จะเอาท่า แบบง่ายๆกันเลยครับ นี่ครับ ท่าอย่างนี้ครับ <coughs> แล้วเราก็กดย้ำๆ2ทีครับ นี่ครับ แล้วเราก็เอาอันนี้เลยครับ คุณก็ถ้าผู้ชมก็กดเข้าไป แล้วก็อันแรกครับ กดเข้าไปแล้วมันก็จะการเซฟ นะครับ แต่มันยังไม่ขึ้นนะครับ มันยังไม่ขึ้นใน นี่นะครับ มันกำลังดาวน์โหลดอยู่ครับ ครูก็ต้องรอไปอีกระยะหนึ่งครับ รออีกระยะหนึ่ง สำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สวัสดีครับ